มีตัวหนึ่งแยกมาตัวเดียว
โอ
โอ้
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยเหี้ย
เอาบ้านพี่
มึงเข้ามา วิ่งหนีเอาตัวรอดไอ้เหี้ย แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เดินเลย มึงใครเนี่ย
เดี๋ยวไปรู้ไอ้เหี้ยไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยพี่แดน
กูฆ่าไปสองคนครับนั้นกูฮิวฮิวกัน ไอ้ฮอปอยู่กับกูก่อนไปไหนล่ะยึดแม่คุ้มกันกูก่อน
อยู่กับมึงเนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้สัตว์กูเห็นมึงเนี่ย
แล้วมึงไปปีนที่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้
ขอก่อนหน่อยเพื่อน
ไล่อโม
ไอ้เหี้ยกูเรียบร้อยกูตกนรกแน่นอนนะครับกูฆ่าพระตาย
ไล่อโม
อ้าว
กูฆ่าพระตกนรกแล้ว
ไอ้สัตว์เสียงตีว่ะข้างหลังเออมีเสียงตีข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ย
มีคนชุบข้างล่างเนี่ย
น่าจะกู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 เลยกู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 
นี่ไงนี่ไง หัวแตก
เย็ดแม่
สวย
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เล่นอีกแล้วกู
ช่วยด้วยฆ่าพระ
กำลังไป
บีมร้อยไปหนึ่ง
ไป
โอ้ยเหี้ยฮอปเอาหน้ามาไถ
เฮ้ยก็แตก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 เออสวยอีกตัวนึง
อ้าว
ก็แตกสวยตาย
กูยิงไอ้ที่ล้มตัวแรกทำไมมันถึงไม่ตายวะชุบตัวเองเหรอ
อ่านั่นบังกะลอมา
ลงดิเหี้ยมันกระลอมันยิงมึงแล้ว What the fuck
แล้วมัน
มาทำเหี้ยเลย
เอามาให้กูคิวไง
มีกล้องทอง
มาขอลายเซ็นกู
อ๋อไฟอ้าวไอ้สัตว์งั้นเหลือกูอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้หนึ่งนะ
ผมตกผมตก
เฮ้ยมาชุบเพื่อนอยู่ชุบ เฮ้ยอย่ายิงกูสัตว์ มันจะซ้ำกู โยด้วย ไอ้เหี้ยมันซ้ำกูแล้วโอ้ my god
สองร้อยเกือบสองร้อยอะพี่หุ่นหุ่นเจ็บร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยใต้บ้านใต้
หุ่นตายยัง
มีคนมา
บ้านคนหนึ่งใต้บ้านคนหนึ่งใต้บ้านคนหนึ่ง
เดี๋ยวคนละตี้ คนละตี้
กูหนีตามช่องทาง
ใครเนี่ย
ก่อน
เกาะโบเอ้าไอ้เหี้ย เกาะโบ เกาะใคร โอ้เชิ เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเฮ้ย พี่คานลงมาตายข้างล่างนี่พี่
ไอ้เหี้ย
เพื่อนผมจะ login เข้า Steam ยังไม่ได้เหมือนกัน กดเข้าเกมแล้วไม่ขึ้นให้พิมพ์ไอดีบาร์
เนี่ยเหลือคนเดียว โอ้โห หนึ่งหนึ่งสามกูถามจริงเพื่อน
เดี๋ยวนะ หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยมึงต้องร่วมมือกับกูแล้วเพื่อน
ใช่ดิ
<laughs> มึงต้องร่วมมือกับกูแล้ว
ว้าว
นั่นเนี่ยเขตเกาะด้วย ไปก็ได้ ถ้ามันยิงตัวปลอม ไอ้ด่านปั่นของมัน
เฮ้ย
ไอ้ตีเฮียนั้นตายไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งสามเนี่ยเก็บตี้นี้ได้พี่สุดยอด
ผมจะอยู่ยังไงล่ะทีนี้
แล้วอยู่ข้างล่างด้วยนะ
คือไม่มี option เสริมอะระบงระเบิดที่อะไรก็ไม่มีให้กู
มันอยู่ เดินยาก
อ๋อระเบิดมีอันนึงนี่มา
แบบลูกเดียวแตกสอง เอาแล้วหนึ่งศพ ขอโทษทำไม เฮ้ย เอาแล้วมึงโดน เดี๋ยวนะ อีโลบ้าอีโลบ้าตายเลดอีกตัวหนึ่งวัดสาม เออใช่อีนี่เหรอวะ อีวาสันแม่งเลิกลากแล้ว โดนจุก มึงตาย เอ้ย ยังอีก อี
เย็ดแม่ ว้าว
แล้วมันเข้า
ไว้เหี้ย
แล้ว แทนผมรู้เออมันแอบฟังบอกว่าวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
มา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 
สุดยอดสุดยอด
ได้ดิเฮีย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวลูกคุณไม่ร้อน
<laughs> เนื้อยี่สิบสอง
นะ
ปาติไว้ ไฟผมไฟผม
โอ้ยเหี้ย Hammer Point ไอ้สัตว์ ร้องกรี๊ดเลยกูอะ
เจ็บผู้เจ็บผู้
โอ้ไอ้เหี้ย Hammer Point ไอ้ขาดควยร้อยอ่ะ
ล้มหมด
เออ
เดี๋ยวตัวเดียว
ให้ให้ตัวนึง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมามองหน้าผมอยู่พี่ยิงหลังได้
มามาเดี๋ยวยิงหน้าต่างให้ยิงหน้าต่างให้ยื้อไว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 ้
สวย
กูโดดลงนะมันอยู่ข้างหน้า
ต่อต่อมาแตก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 
หัวเพื่อนทั้งนั้น อย่าเอาหัวบังกูไอ้ฮอปไอ้เหี้ย
เอาไป
เหี้ยโรคจิตชอบเอาหัวบังกระสุน มาดักมันอยู่ข้างล่าง โอ้ยิงแบบเต็มหลักเต็มหน่วยเมื่อกี้นี้
แก้บักแล้ว ขับรถทับแล้วหายเลย
เฮ้ยมีมีมีเราแจ้งเราแจ้ง
มันลงมันปล่อยเพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อนลงมีคนโดดลง
โดนโดนโดนเอ้ยมันมันลงเอ้ยเฮียมันลงกันหมดเลยมันลงกันหมดเลยมันลงกันหมดเลย
ผมมีอติพี่
ตัวหนึ่งจะตาย
มีตัวอยู่ใกล้ ออกเทนอยู่ใกล้
น็อกละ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 
ฮะไปไหนอีกวะ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเข้าไปซ้ำเลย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 เฮ้ยมันใช้ตัวเหรอ
อ่ะผมเห็นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ใช่ปะ ก่อนจะแตกพี่เก้าสิบ
อ๋อก็แสดงว่ามีอีกที่หนึ่งกำลังบุก
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยขวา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 พี่ขวาพี่ขวาพี่
ในบ้าน อ้าว หลังบ้านหลังบ้าน
ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีคนดู อันนั้นอีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่ เอ้ามันโดดไปไหน
ไล่มันกัน
ปล่อยมันก็ได้พี่ จะตามเลยเหรอ
เดี๋ยวตามไปฆ่ามัน
<laughs> แป๊บนึงนะ
แถวนี้แหละเดินแถวนี้แหละ
อ๋อผมเจอตีหนึ่งละ
โอ้ขอบคุณครับผม ซี ที ซี ที ไซอ่านยังไงเนี่ยขอบคุณหนึ่งพันห้าร้อยบิตด้วยครับโป๊กเกอร์ขอบคุณมากๆครับ
กดไลน์ ผมขับรถมารับแล้ว
thank you thank you ขอบคุณครับ
เห็นแล้ว
ยิ้มน่ารักเฮ้ย คุณก็พูดไป
อุ้ยเหี้ยลองตกนะ
เออว่ะเสียวเลยเสียววูบ
เหี้ยเกาะลงฟ้าอยู่เลย
หันมายิ้มให้พี่หน่อยมิราด
เอาโดดดิระเบิดอะ
น้องมิราดหันมายิ้มให้พี่หน่อย
ลงขาดด้วยระยำเอ้ย
คน ทำให้
มาไอ้เหี้ยอีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมา
แล้วมีมามามา
กระสุนหมดแล้วจ้าแป๊บนึง
ผมมีคริปโตอีก
สวยครับ
แฮมเมอร์พอยต์ จากไหม
setting วิดีโอแบบไหน พิมพ์คำสั่ง setting เลยครับ ว้าวกับโบเอแล้ว ข้างหน้า
จะล้มเหลือหนึ่ง
What the fuck อะไรวะเนี่ยน็อกไปแล้ว
คริปโต พี่หาเข้ามาพี่
น้องอยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอครับ มีคนมา
เออ
อ๋อวิ่งไปนี่
Hello motherfucker
เฟดหนีกูทำไมเนี่ย
โอ้ my god
มีคนอยู่กับผมตีหนึ่งพี่พี่แทนบนหัวผม
โอ้ nice
อะไรวะน่ะ
หมุบหมับตุบตับ
นี่ก็ไปหวดเขาเลยถึงที่ไม่ต้องเคาะกันไม่ต้องแย่งกันนะเฮ้ยนี่เพื่อนมันออกมาแล้วผมทรมานเพื่อนมันอยู่ตะกี้เออเพื่อนมันออกมาแล้วอยู่นี่
แหวะ
พี่เจ็บมันอยู่ข้างหลังครับพี่แทน
อ๋อโอเค
เอาวิ่งหนีระเบิด
โดนไปหนึ่งเม็ด
มันปั๊มพี่ กูถามจริง
ข้างหน้า
ครับ โอ้มีโรเจนมา มี จี เจ็ดเหรอ พี่แทนข้างหลัง
พี่เจ็บอยู่ข้างหลังอ่ะเนี่ย
โอ้หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ตะคอส
จริงยัดแน่
ใจเย็นน้องๆน้องๆพี่ขอโทษขอเวลาพี่แป๊บนึง
ได้แต่ได้
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยววิ่งกลับชุบเดี๋ยววิ่งกลับชุบ
มันจะตายมันจะตาย
ผมดึงนะพี่ผมดึงนะผมดึงนะ
เกินลองข้างในสามตัว
ไอ้เหี้ยแล้วจะมาขึ้นยังไงเนี่ยสัตว์อะไรสามตัวน่ะ
ไอ้เนี่ยเราร่วงไปแล้วหนึ่งสองอ่ะสามไปหนึ่งแล้วเหงาแล้วอีกสองเหงาแล้ว
ผมห้ามไม่อยู่จริงๆเนี่ยใช่เหรอ
โดนเอ้ยกระโดดกระโดดทำไม หัวแตก
เออจนได้เนี่ยเอาให้ได้
ควยมันโดดหนีอ่ะชุบได้นะชุบได้นะชุบชุบพี่แทนได้นะชุบ
ชุบเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวกูไปชุบ
ชุบเลยชุบเลยอยู่ของผม
นั่นน่ะสิทำไมตอนนี้ไม่โยกวะผิดปกติเนี่ย โอเค
ก่อแตก
โอ้ my god ทำได้ไงวะเนี่ย
กำลังจะสร้างเมตาใหม่พี่แทนไอสัตว์
เหลืองมึง
เอ้ามันปลาทำไมมันปลาทำไม
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค อยู่ดีๆก็วาร์ปลงตรงหน้า เรามีประชากรหนีรอดเป็นหนึ่ง อี เอ ใช่ไหม
ใช่ อี เอ เกม
ขับรถ ขับรถหรือเปล่า ไอ้หมอนี่ใจมันสู้
ไม่มีตีหนึ่ง
ได้แล้ว
หัวแตก จะตายจะตาย
วู้เอาให้บินไปสิ
ปาติ
สามสิบวิขอเวลาหน่อย
ไอ้เจ้ามันแตกมันแตกแล้วมันแตก
จบแล้วจ้า
ไม่ให้ดึงหรอก
ว้าว